อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูฆูลากาเตาะ ตือลอนะคะ เป็นเมนูพื้นบ้านของคน3จังหวัดค่ะ มาเริ่มขั้นตอนแรกโดยการตำเครื่องแกงก่อนค่ะ ใส่เกลือแกงลงไป ตามด้วยขมิ้นประมาณ1นิ้ว แล้วก็ใส่ข่าประมาณ2แว่นนะคะ จากนั้นก็ตำเครื่องแกงให้ละเอียด พอเห็นว่าละเอียดดีแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ จากนั้นก็ตำต่อค่ะ เสร็จแล้วตั้งหม้อใส่กะทิประมาณ1ถ้วยนะคะ และใส่เครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้ คนๆเครื่องแกงกับกะทิ ตามด้วยน้ำล้างครกด้วยนะคะ เป็นน้ำกะทินะคะ ขั้นตอนนี้ให้เปิดไฟเบาๆนะคะ แล้วก็ใส่ส้มแขกลงไป ส้มแขกถ้าเป็นชิ้นเล็กใส่2ชิ้น แต่ถ้าเป็นชิ้นใหญ่ใส่ชิ้นเดียวก็พอค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำบูดูนะคะ การทำฆูลากาเตาะ ตือลอ ต้องคนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นกะทิมันจะเป็นก้อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกหยวกลงไปค่ะ ตอกไข่เป็ด ให้ใส่ถ้วยก่อนนะคะ เพราะไม่ให้ไข่แดงเป็ดแตกค่ะ จากนั้นก็นำไข่เป็ดมาใส่ในแกง ใส่ช้าๆเบาๆนะคะ เสร็จแล้ว ปิดฝา รอให้ไข่เป็ดสุก ก็เปิดฝาได้ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ ฆูลากาเตาะ ตือลอนะคะ เป็นเมนูที่คุณตาทำให้แอดกินบ่อยมากตอนเด็กๆค่ะ เป็นเมนูที่ ทำง่าย เป็นเมนูที่ทำง่าย แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
Dulu.